น้องเออ่ะ present ให้เขาดูหน่อย อันนี้คือเขาเรียกว่าหินอะไรนะ
อันนี้หินเทียมนะคะทำจากไฟเบอร์กลาสเนาะ อันนี้ข้อดีของมันมันก็จะน้ำหนักเบาแล้ว
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
น้องเอลองยกซิว่าประมาณนี่ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ นี่ยกได้สบายเลยนะ
ก็จะ สบายเลยมือเดียวก็ได้
โอเคมือเดียวก็ได้ มือเดียวก็ได้
สบายมาก
แล้วอันนี้คือหินอะไรนะ
อันนี้หินแท้
เนี่ยดูยกสองมือแทบจะไม่ไหวเลยหนัก
อันนี้แบบโอ้หนัก
นะแล้วเราก็
มาก
อันนี้คือทำหินเทียมตัวนี้มาคือเรารับทำพวกอะไรด้วยนะ
รับทำพวกเฟอร์นิเจอร์ จะเป็นโต๊ะเป็นเคาน์เตอร์เป็นอะไรได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่อยากจะให้สั่งทำ ทำเป็นอะไรเราก็ทำให้ได้
อันนี้เอามาอีกอันหนึ่งอันนี้ก็อีกซี่หนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็จะ อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหินเทียมเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ ตัวนี้จะเอาไปตกแต่งสวนก็ได้นะคะ ก็จะออกแบบแนวนี้ ข้อดีของมัน
อัน ข้อดีของมันคือ
ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเราไปซื้อหินจริง เราก็ต้องเสียค่าขนส่ง เสียค่ารถยกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแพง ถ้าเอามาตั้งไว้บนบ้านอย่างเงี้ย ก็น่าจะตั้งไม่ได้แน่ๆนะคะ อันนี้ถ้าเป็นหินเทียมของเราก็สามารถ จะยกขึ้นมาบนบ้านขึ้นคอนโดขึ้นลิฟต์ได้สบายเลย
อันนี้นี่คือน้องเอหนักประมาณ50เนาะอันนี้น้องเอสามารถไปขึ้นยืนได้เลย
ใช่ ยืนได้เลยค่ะ
ก็คือมีความแข็งแรงนะครับสองก้อนนี้นะ
ใช่ขึ้นเหยียบได้เลย
โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนก็ต่อไปก็จะทำมาเรื่อยๆแล้วก็จะลงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคอันนี้คือคนทำนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ